ละครสั้น FC เรื่องพ่อกับแม่ลำเอียง ลูกอายุ8 ขวบเท่ากัน แต่รักลูกไม่เท่ากัน ครูวันนี้ผมไม่ไปทำงานนะแล้วทำไมมันใส่ชุดนี้ล่ะพอดีว่าเขาให้ใส่ชุดนี้อ่ะ เอ้ยผมอยากใส่อ่ะ มันเท่ดีอ่ะ ลูกตื่นหรือยังเนี่ย องุ่นองุ่นค่ะคุณพ่อตื่นได้แล้วมากินข้าวลูกค่ะแป๊บนึงค่ะจ้าจ้า โอ้ยตื่นสักที คุณแม่ทำไมมานั่งตรงนี้คะแม่กินข้าวอิ่มแล้วอ่ะ ขออค่ะ กินข้าวดีกว่าชั่วโมงผ่านไปใกล้จะเย็นแล้ว เฮ้ยกลับบ้านดีกว่า วันนี้พ่อกับแม่ทำอะไรให้กินบ้างนะ สวัสดีค่ะพ่อ ว่าไงจ๊ะ อ้าวทำไมล่ะคะ ว่าไงอะไรของพ่อ สวัสดีลูก สวัสดี ค่ะแม่ สวัสดีค่ะแม่ สวัสดีจ้ะ ทำไมคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็แอรี่ แล้วก็องุ่น ดูไม่สงบกันเลยอะ ดูสงบกันจัง ไม่มีอารมณ์อะลูก อารมณ์อะไรของแม่ ทำไมแม่ถึงไม่มีอารมณ์อะเนี่ย เป็นอะไรกันหรือเปล่าเนี่ย อยากเข้าไปในห้องนั้นนะทำไมหรอคะ นี่มันห้องน้องกับแม่ ห้องน้อง แล้วก็ห้องพ่อกับแม่ แล้วของหนูล่ะคะ นอนพื้นเหรอ เปล่า นอนห้องเก่าของพ่อกับแม่ หรือว่าจะนอน ห้องน้องก็ได้โอ้ย เป็นอะไรอ่ะพ่อกับแม่ทำไมถึง ขี้งกกันจังทำงานดีกว่า1 ชั่วโมงผ่านไปเธอหิวข้าว โอ้ยหิวข้าวจังเลยอ่ะ ไปกินข้าวดีกว่า พ่อกับแม่ พ่อกับน้องเมื่อกี้ก็นั่งกินข้าวอยู่ แต่เราก็ ไม่ทันมองว่ามีอาหารของเราหรือเปล่า พ่อคะกินด้วย อ้าวอาหารหนูไปไหนล่ะคะพ่อ ก็ไปหากินเองสิลูกในตู้เย็นนู่น แม่คะอาหารหนูล่ะคะ ไปหากินเองสิจ๊ะ จะให้ใครมาจ้ำจี้จ้ำชัยอยู่ อะไรนะคะอ๋อเปล่า โหในตู้เย็นไม่มีอะไรกินเลยอะ ไปทำงานต่อดีกว่า ไม่กินก็ได้อะ ทำไมพ่อกับแม่ลำเอียงจังเลยอะรักแต่น้อง เอ้ยไม่ใช่สิรักแต่ องุ่นอะ โอ้ยทำมาเสร็จแล้วไปนอนดีกว่า เช้าวันต่อมา โอ้ยหิวจังเลยอะ นอนต่อดีกว่าไม่หิวไม่หิว อย่าหิวไปเถอะ แล้ววันนี้พ่อกับแม่ต้องไปทำงานตั้งแต่เช้าเลย ค่ะคุณพ่อขับรถดีๆนะคะ โอเคจ้ะโอเค บ๊ายบายลูกขับรถดีๆนะคะพ่อ จ้า พี่เขายังไม่ตื่น วันนี้เราก็แค่ต้องไป ทำงานที่อื่นเองนี่คะคุณ ก็แค่ต้องไปบอกตำรวจนะคะว่ามีคนมาเอาของเรา คุณไม่ต้องไปบอกหรอก ไปไหว้พระกันดีกว่า โอเคค่ะ ทำไมคุณไม่เอารถมาเนี่ย ปล่อยให้ฉันเดินอยู่ได้ ฉันจะเลิกกับคุณดีไหมเนี่ย คุณไม่เอารถมาให้ฉัน ผมมีรถนะ รวยกว่าของคุณอีก จะเถียงอีกไหม ไม่แล้วอ่ะ <coughs> ไปไหว้พระกัน ทำไมคะคุณ คุณยังไม่สงบเลยเมื่อกี้ ไหว้ศพพ่อตาแม่ใหญ่ ไหว้ศพพ่อตาแม่ยายดีนะคะคุณ โอเค เสร็จแล้วคน เดี๋ยวก็ต้องไปขายของอีก เอ้ยคุณขายของเสร็จแล้วนี่ ขายของเสร็จแล้วไปซื้อของก่อนดีกว่า ซื้อของกันคุณ สวัสดีครับคุณยาย สวัสดีจ้า เฮ้ยทำไมพี่ยังไม่ตื่นเนี่ย หิวข้าวจังเลย ไม่เป็นไร รอให้พี่ตื่นก่อนก็ได้1 ชั่วโมงผ่านไป โอ้ย ไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เมื่อวาน หิวจังเลยอ่ะ ไปกินข้าวดีกว่า เมื่อวานชุดนักเรียนก็ไม่ได้ถอด ตายแล้ว พี่ทำไมชุดนักเรียนไม่ถอดล่ะ พี่ลืมถอดน่ะ
No ค่ะ
ในตู้เย็นไม่มีอะไรกินเลยอ่ะพี่ ไหนดูสิ จริงด้วยไม่มีอะไรกินเลย เดี๋ยวพี่ไปซื้อให้ก็ได้ เงินก็มีอยู่ไม่พอมีแค่100 เดียวนั้น งั้น เธอก็กินไปน้องก็กินไปก่อนเถอะนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่ไปซื้อให้นะ ค่ะ เฮ้ยมาถึงแล้ว ซื้ออาหารหน่อยนะคะ ได้จ้า ให้ได้อาหารมาแล้วกลับบ้านดีกว่า เฮ้ยถึงบ้านสักที <coughs> อ่ะน้องพี่ซื้อมาให้แล้ว อยากกินโจ๊กใช่ไหม ค่ะ เดี๋ยวพี่ทำให้นะ พี่ไม่กินหรอคะ เดี๋ยวพี่กินแตงโมที่เหลือนิดนึงก็ได้ พี่กินเสร็จแล้วเหรอคะ ใช่อ่ะ น้องกินเสร็จแล้วเหรอ ค่ะหนูอิ่มแล้ว อิ่มตั้งนานแล้วแหละค่ะพี่ จ้า ก็จบไปแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างนะ กับละครสั้นเรื่องพ่อกับแม่ลำเอียง ลูกอายุเท่ากัน แต่ <coughs> ก็ฝากกดติดตามให้เราด้วยนะคะทุกคนก็แบบใครแบบอยากให้เราเล่นเรื่องอะไรอีกอย่าลืมคอมเมนต์มานะคะ แบบเป็นเรื่องเนซุโกะอะไรอย่างนี้เราเล่นไม่เป็นนะ เราไม่รู้จักตัวอย่างนั้น เป็นทันจิโร่อะไรอย่างเงี้ย อย่าบอกให้เราเล่นนะทุกคน เราเล่นไม่เป็น บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ